ครับ ตอนนี้เรามาเที่ยวที่วัดป่าธรรมวงศารามนะครับ วงศารามนะ สวัสดีครับ เมื่อนี้นะครับเฮาอยู่ที่วัดธรรมวงศารามนะครับ บ้านสำโรงตำบล แคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้อง เมื่อนี้ มีโอกาสดีครับได้มาเที่ยว ชมวัดข้างหน้านี่ก็จะเป็นซุ้มประตูที่สวยงามเลยทีเดียวนะครับ มีช้างใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีไก่ นี่ วัดแห่งนี้สร้างขึ้นมาได้3 ปีแล้วครับพี่น้อง สร้างตั้งแต่ปีพศ2565ครับ แต่ก่อนนี่เป็นทงหน้าอยู่ นี่ อยู่ข้างหมู่บ้านนี่แหละครับทางนี่ก็สิพูด ไปใส่เกาะทางนั้น ตอนนี้ก็เพิ่งเคยมา คือกันนะครับ นี่ เบิ้งพี่น้องเบิ้งนี่ตอนนี้คุณภรรยากำลังนั่ง ย่างชมบริเวณนะครับ มีสร้างเป็นวังนาคาครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างเข้าไปเบิ้ง เอาละครับ จะพาเข้าไปชม บริเวณด้านในครับ พญาอินทรานาคราชนะครับ พระนางโสมาศรีวิกาเทวนาค นาคเทวีนะครับนี่ เอาไปเบิ้งครับ ศูนย์รวมเลยนะครับ ก็จะเป็นพญามุจลินนาคราชครับ เอานี่ สวยงามครับ ทางซ้ายนี่ก็จะมีชื่อทั้งหมดเลยนะครับนี่ ทางขวา นี่ ก็แต่ละชื่อก็ เรียกต่างกันครับนาคแต่ละตัวครับ แต่ละสีก็จะไม่เหมือนกัน สวยงามครับ ข้างหน้าก็จะเป็นพระธาตุครับ กลับคืนดูสิ นี่ พญาอนันตนาคราชครับซ้ายมือครับ ขวามือก็จะเป็นพญา ศรีสัตตนาคราชครับ งดงามครับ เอาเข้าไปข้างในครับ เดี๋ยวสิไป กราบไหว้สักการะ ในพระธาตุครับ ก่อนสิเข้าไปครับ ให้ชมบริเวณด้านนอกก่อน นี่ พญา สมันนาคราช นี่พญาสมันนาคราช ที่เฝ้าทางเขานะครับ ยัสมันซึ่งเป็น หนึ่งในพญานาคราชผู้ยิ่งใหญ่ในตำนานของลุ่มแม่น้ำโขงครับเนี่ย มาเบิ้งทางผีเบิ้งบาท ตัวนี้ก็จะเป็นพญา ผู้ชงนาคราชครับ เป็นพญาผู้ชงนาคราช ก็มาจากน้ำโขงคือกันนะครับ คลองไงครับ มาเบิ่งรอบๆพระธาตุครับ เบิ่งนี่ ของไงทางเขาก็งามเนาะ ตัวนี้ข้างหลังก็เป็นกุฏิเจ้าอาวาสครับ ข้างหลังกำลังสร้างศาลาครับนี่ โอ้ นี่มาดูนะครับ บูชาย่า พญาคินีศรีปทุมมาครับนี่ครับ สวยงาม บูชาเจ้าปู่พญานาคา ธิบดีศรีสุทโธครับขวามือ ตรงกลางก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณครับผม นี่ครับ งดงามแห้งครับพี่น้อง ทางนั้นก็สิเป็นศาลนะครับ โอ้งามเลยล่ะเนาะ ข้างหลังก็สิเป็นบรรยากาศนั่งชมนะครับ นี่เป็นสวนครับพี่น้องข้างหลัง เป็นน้ำตกเล็กๆนะครับ ข้างหลัง นี่ ด้านหลังเข้าไปครับได้ยินเสียงน้ำตกครับพี่น้อง เอาสีบูชาท้าวเวสสุวรรณก่อน เอาพบพ่อกันซ้ำนี่ซะก่อนครับผม ตัวนี้ก็สิเป็น กุฏิเจ้าอาวาสครับผม ด้านหน้าก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมครับ เจ้าแม่กวนอิม สวยงามเลยนะครับแล้วก็องค์ดำครับ องค์ดำ นี่วันนี้ เจ้าอาวาสไม่อยู่ครับ กุฏิสวยงามเลยทีเดียวครับด้านหลังก็จะเป็นน้ำตกครับ ดูด้านหลังบ้าง ทางนี้เห็นภาพสวยงาม จะเป็นบรรยากาศ บริเวณกุฏิเจ้าวาดครับมองไปทางนี้จะสวยงามครับ กุฏิสวยงามเลยทีเดียวนะครับนี่
ไม้
โอ้ไม่ธรรมดานะนี่ งดงามเลยครับ
นิดหน่อย
โอ้หลังเล็กแต่ว่าสวยงามครับเสาไม้ อย่างดีเลยนะนี่ ก็จะเป็นที่นั่งพักครับนี่ร่มเย็นครับ ก็จะมีศาลานะครับ มีน้ำตกเล็กๆมีสะพานข้ามเล็กๆนี่ น้ำตกจำลองครับ โอ้สวยงามครับปลาครับปลาคาร์ฟนี่สวยงามเลยทีเดียว ตัวใหญ่เลยปลาคาร์ฟครับเนี่ยเห็นไหม เห็นปลาไหม นี่ด้านนี้สวยงามครับร่มรื่นดี เอา วันนี้โชคดีครับได้มีโอกาสมาแวะชม มากราบไหว้พระธาตุมาบูชา ท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็ วังนาคาครับก็จะมีนาค พญานาคนะครับ ปู่ศรีสุโธและย่าศรีปทุมมา <laughs> เต็มเลยนะครับเอา พบพ่อกันสักหนึ่งกันสักก่อนครับพี่น้องครับ